วันนี้เขามาสอบกันนะ
ไปเที่ยวกันจ้า ไปเที่ยวที่ไหน ผู้สาวเขาละละละ น้องดำ .com น้องดำ .com ตอนนี้จะดำดำ หิวหิวเจ๊หิว ตอนนี้พาเจ๊มาเลี้ยงนะคะอันนี้น้องพาเจ๊มาเลี้ยง เขาพาเราไปเที่ยวเราก็ต้องเลี้ยงเขาหน่อย <laughs> เจ๊หิวมาก มีคนหิวเฝ้ารอเธออยู่ตรงนี้ โทรมาหน่อยสิ อันนี้น้องเลี้ยงพี่
ไม่สั่งข้าวใช่ไหม
กินในนั่นไง ปลาแซลมอนอะไรนั่นน่ะ อร่อย อยู่แถวท่าล้อลงเกลือท่าล้อท่าม่วงนะคะเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารเป็ดกันที่มอมมาร์คค่ะ แล้วเขาเรียกอะไรนะ
ยำแซลมอน
ยำแซลมอนกับ ตำหลดบัว วันนี้น้อง เลี้ยงพี่ซะแล้วอร่อยอร่อยกินเลย หิวค่ะหิวกินเลยค่ะ แซ่บ แซ่บมากค่ะ ร่ำรวยเงินทองวันนี้ ไปเที่ยวย้อนหลังตรุษจีนนะคะ วันนั้นเราไม่ได้ออกไปเที่ยวอันนี้กินให้แซ่บเลยค่ะกินก่อนนะคะ
งานตรุษจีนเจ๊ไม่ได้มาอยู่
ค่ะใช่ค่ะกินก่อนนะคะ ให้อาหารสัตว์กันค่ะมันจะมี กวางมีควายมีปลา
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวเล็กตัวเล็ก
น่ารักน่ารักน่ารัก
ตัวน้อยตัวน้อย
เจ๊แมวหันมาดิเจ๊แมว เฮ้ยลิงเหรอเฮ้ยตัวอะไรร้อง
โอ้
โอ้ลูกเขาร้องน่ารักอ่ะ
เกิดใหม่ เขาหาแม่เหรอ
ร้องเหมือนควายเลย เฮ้ยหนูตรงนู้นก็มีควายด้วย
เดี๋ยวเอาไปให้ทางแพะบ้างให้ลิงบ้างตะวัน
นางเอ๋ยนางเอ๋ยอุ้ยตัวเล็กร้องมาทางนี้ลูก เฮ้ยน่ารักจังเลย ลูกแพะเอ้ยไม่ลูกแพะลูกกวางค่ะ ว้ายเดี๋ยวจะให้อาหารเขานะคะ เดี๋ยวคุณแม่เอาอาหารให้คุณลูกก่อนนะคะ คุณลูกหา ให้ตัวเล็กกินหน่อยค่ะให้ตัวเล็กกินหน่อย ให้ลูกกินด้วยสิอย่าแย่งลูกกิน คุณลูก เอาโอ้ยอ่ะตัวเล็กอ่ะลูกโอ้ย ให้ตัวอ่ะโอ้ยตายละ ตัวเล็กฉันจะให้ตัวเล็กตัวใหญ่ก็เดินตามอีกเอา โอ้ยคุณ ตัวเล็กอ้าวเร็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 วโอ้โห สวัสดีค่ะอาจารย์กระจายมาเร็ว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  เฮ้ยมีลูกแพะด้วย เฮ้ยเฮ้ยนู่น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 น่ารักว่ะ ไปสิคะ แบะแบะแบะ โอ้ยคุณลูกค่ะ เอาสิคะ คุณลูกค่ะ อุ้ยลูกคนน่ารักจังเลยโอ้ยค่ะลูกแบะ ใส่เสื้อสวยใช่นะคุณนาย
วันมอง
วันเขาไม่ได้เอาหน้ากากออกค่ะ อยู่กับหมีขอค่ะ เฮ้ยหมีอ่ะไม่เห็นหมีค่ะเห็นหมีไหมคะเห็นหมี อ้าวเห็นหมีไหมคะ คุณลูกคะอ่ะ ลูกโอ้โห หมีขอ อ่ะลูกอ้าวหมีขอค่ะ คุณลูกค่ะ เอามีฟันไหมคะลูกโอ้โห โอ้เจอเพื่อนแล้วค่ะเจอเพื่อนแล้วค่ะ
อุตส่าห์ให้ถั่วมัน เนี่ยเห็นไหมมันจะดึงมือกูมันดึงมือกู
หาลักไส้กู
มึงรู้เปล่า
ร้ายจริงๆเลย
เนี่ยมันดึงมือกูแดงหมดเลยเนี่ย
นักไอ้ผัวผัวผัว ผัวผัวผัวเจอชะนีแล้วค่ะโอ้โหน่ารักมากเลยค่ะ ผัวค่ะ ผัว ผัวค่ะดูดูลูกผัวมาแล้วดูดูดูมันร้องผัวขาด้วย เจอเพื่อนแล้วค่ะเฮ้ยน่ารักมาก อุ้ย โอ้ โอ้ค่ะ โอ้โหหนู น่ารักอ่ะ คุณลูกค่ะอาสิค่ะ เป็นไรคะมาทางนี้ลูก เอ้ยน่าสงสาร มานี่ลูกน่ารัก ผัวค่ะเขาเรียกหาผัว หนู เออลูก เอออ่ะ ลูกอ่ะเออลูกกินจ้ะ เร็ว ไป ลองแล้วไปกันนะคะเออ น่ารักดีจานี มันร้องเห็นไหมมันร้อง เราให้อาหารปลาแต่มันมีปลาหรือเปล่าไม่รู้ เรายังไม่เห็นปลาเลยนะครับ ไม่เห็นปลาเลย มันร้องน่าสงสารอ่ะ ใบบัวบกเยอะมากเลย เนี่ย เห็นใบบัวบกไหมอ่ะสวยงามมากเนี่ย กินได้นะคะแต่มันจะขมมันจะมีใบบัวบกสองแบบ แบบนี้จะขมมาก สนุกมาค่ะคุณลูกค้า อยู่กับพี่ม้านะครับ พี่ม้ามองไม่ค่อยเห็นม้าเลยอะ เนอะ คุณพี่ม้าคุณพี่ม้าคุณพี่ม้าครับ เย้ เย้ พี่เขาแกว่งแปรใหญ่เลยเอ้าแกว่งใหญ่เลย ดูดิชะนีแล้วอ่ะนะ เฮ้ยเอ๊ตาเอ๋ คุณแม่ชะนี ปัวปัวปัว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเก่งเว้ยเก่งเว้ยเฮ้ยสีดำก็มีสวย ว้าว นั่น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  ว้ายน่ารักจังเลยสองตัว เอาไหนวะเอา เอ้ย นู่นนู่นนู่น นู่นออกมาแล้วออกจากกรงแล้วด้วย ดุเปล่าไม่รู้นะ หนู <laughs> เอ้ยน่ารักจังเลยเอา หนูหลุดออกจากกรงได้ไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ารักว่ะ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยแสบด้วยเว้ย แสบด้วยเว้ย โอ้ยอย่ากัดน้อง หนูอย่ากัดน้องนะคะ สวัสดีค่ะกัน สวัสดีค่ะกัน หมดแล้วอาหารหมดแล้ว โอ้ น่ารักจังลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกัน หมดแล้วอาหารหมดแล้วอดกินเลย น้องฉันมา ฮ่าฮ่า คุณลูกคุณลูกคุณลูกเสียงดีมากเลย มาค่ะมาค่ะหนูก็มาค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ลุงทวดปู่ทวดนะครับตัวใหญ่มากเลยครับ โอ้ ดูดิ จ้าจ้าเยอะมากเยอะเยอะเยอะ นู่นตัวนู้นใหญ่มาก นู่นน่ะใหญ่มากเลย เอาลูกอ่ะ กล้วยมันจะไม่ได้หั่น เออเฮ้ยอร่อยไหมคะอาจารย์อย่ากัดนิ้วแม่นะคะ เอา เอาโอ๊ยตายแล้ว กลัวกัดกินถั่วค่ะลูกค้าอย่ากัดนิ้วมือแม่นะคะ เอาอย่ากัดนะคะ เอาสิคะอายำอ้ำ ยำ แม่มาแล้วค่ะลูก กินสิลูกอย่ากัดนะคะ อย่ากัดแม่นะคะ อ้ำ เฮ้ยเฮ้ยมันจะยืนเว้ยเฮ้ยมานี่ให้ไว มานี่ให้ไวเลยค่ะ กินซะ อย่ากัดฉันนะ อย่ากัดฉันนะ เอาดิเอาปากสิ เอาเร็วๆอ้ำ <laughs> เฮ้ย